I was wondering, can you hold me?
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราจังหวัดสตูลค่ะ ไปชมด้านในกันได้เลยค่ะ
สะพานข้ามกาลเวลา ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรา จังหวัดสตูล เป็นทางเดินศึกษาธรรมชาติเลียบชายฝั่งทะเล พื้นที่นี้มีความสำคัญทางธรณีวิทยา เนื่องจากเป็นจุดที่พบรอยต่อระหว่างหินสองยุค คือหินทรายสีแดงจากยุคแคมเบรียน และหินปูนสีเทาดำจากยุคออร์โดวิเชียน
ใครบางคนเคยบอกว่ารักฉันมากมาย แต่พอนานไปทำไมจากรักกลายเป็นเกลียด ก็เป็นคนดีก็เป็นคนมีความฝัน แล้วทำไมคนอย่างฉันถึงไม่มีใครสนใจ ก็มีเงินทอง
ซากอะไรคะ
ซากปลาวาฬค่ะ ยาว สิบหก เมตร เกยตื้นที่ชายหาดปากบาราค่ะ
ไม่ไหวไหวความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน สักขออยู่ในความงดงามอยู่ที่ใดนั้นซ่อนอยู่ที่ใคร
แล้วก็เดี๋ยวให้
ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการนั้น
ชมเขาลูกไหนก็ได้
ค่ะเขาลูกนี้นะคะ เรียกว่าเขาโต๊ะหายค่ะ มันมียุคหินด้วยกันสองยุค ยุคแรกนะคะ ก็คือยุคแคมเบรียน ส่วนยุคที่สองก็จะเป็นยุคออโดวิเชียนค่ะ ยุคแคมเบรียนนะคะ ก็จะมีอายุประมาณ ห้าร้อยกว่าล้านปี ส่วนยุคออโดวิเชียนก็จะมีอายุประมาณ สี่ร้อยกว่าล้านปีค่ะ ส่วนซากฟอสซิลที่เจอนะคะ ในยุคแคมเบรียนก็คือแมงดาทะเลค่ะ ในอายุ ห้าร้อยกว่าล้านปี แล้วก็ส่วนยุคออโดวิเชียนนะคะ ก็จะเป็นหมึกหมึกทะเลค่ะ
คนเป็นไร
ที่พบในซากดึกดำบรรพ์ค่ะ
เมื่อปี
อยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่ไหน
อ่าอ่าซากฟอสซิลที่พบเจอค่ะจะไปพบเจอที่เกาะเขาใหญ่
โอ้ อ๋อไม่ได้
ระยะทางในการเดินชมสะพานนะคะ ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรกว่าๆ
ไม่เป็นไรครับ
ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด
อันนี้ก็คือตระกูลของปลาวาฬในนะคะก็จะมีหลากหลาย
ก็บอกมาตรงๆก็ได้ไม่ต้อง
ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจ เราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด สุขที่ตามหาอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใคร
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สะพานข้ามกาลเวลาค่ะ เป็นเส้นทางการศึกษาทางธรรมชาติค่ะ
ใครบางคนเคยบอกว่ารักฉันมากมายแต่พอนานไปทำไมจากรักกลายเป็นเกลียดก็เป็นคนดีก็เป็นคนมีความฝันแล้วทำไมคนอย่างฉันถึงไม่มีใครสนใจก็มีเงินทองก็มีรถเก๋งคันใหญ่ๆแต่ภายในใจทำไมไม่เห็นมีคำตอบ Why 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 ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน สุขขออยู่คนในความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ใครบางคนเคยบอกว่าฉันต้องรุ่นใหญ่
เหนื่อยมากค่ะ
ไปเป็นคน
ตอนนี้ เราจะรีวิวสถานการณ์นะคะ ก็คือเราเดินมาได้ประมาณไม่ถึงกิโล เราอีซีเบ้งแล้วเนาะตอนนี้เราก็ได้หยุดพักได้หยุดเรือ หยุดเรือลำนี้ตรงนี้ก่อน
ต้องเดินทางไปเท่าไรถึงพบเจอคำตอบ Why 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 ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน สุขขออยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด Why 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 ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน สุขอยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด
การแยกโคนไหม
การแบ่งแยกอะค่ะ
มันคือจะดันขึ้นมาจากใช่ใช่ที่ใครแล้วอันอัน
ไม่ใช่ ทรายแดงทรายแดง หินทรายแดงตะลุเตา
ใช่ เอาดวงเซียน
ตัวไหนแก่กว่าตัวที่อยู่ข้าง
อันนี้คือเขาดูยังไงคะว่า
อ่าค่ะ วิธีการดูนะคะ เราต้องสังเกตในการแบ่งแยกของชนชั้น ก็คือด้านบนนะคะจะเป็นยุคของออโดวิเชียนก็คือยุคที่สองแล้วก็ชั้นล่างค่ะ เขาก็จะเป็นยุคที่หนึ่งของยุคแคมเบรียน จะเป็นอ่าระหว่างรอยต่อของชั้นบรรยากาศที่ว่ามันดันขึ้นมาน้ำทะเลก็ดันขึ้นมาค่ะ
การเดินทางไปยังสะพานข้ามกาลเวลา เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัย และสามารถเยี่ยมชมได้ตลอดทั้งปี โดยไม่ต้องกังวลกับสภาพคลื่นลมในฤดูมรสุม นอกจากนี้ยังไม่จำเป็นต้องล่องเรือไปไกล ทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สะดวกสบาย และน่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการ สัมผัสธรรมชาติ และเรียนรู้ประวัติศาสตร์ทางธรณีวิทยาของพื้นที่
สุขที่ตามหาอยู่ที่ใจ